รถเก๋งลุยทางดินได้แค่ไหน ใช้เทคนิคแบบไหนถึงจะรอด สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปครับ ความจริงก็ไม่อยากจะชี้นำนะครับ เกี่ยวกับการนำรถเก๋งไปลุยในเส้นทาง กึ่งกึ่งออฟโรดนิดๆนะครับ แต่จริงๆมันก็มีความสามารถที่จะไปได้ วันนี้ก็คุยนะครับ พร้อมประกอบภาพ คลิปกับเจ้า Mitsubishi Mirage ที่หยิบยืมมาจากโชว์รูมมิตซูแสงชัยครับ เส้นทางเวลาเราจะลุยนะครับ หรือจำเป็นจะต้องลุยเนี่ยนะครับ รถเก๋งก็ไม่ได้สร้างมาเพื่อให้ไว้ลุยในเส้นทางประมาณแบบนี้ นะครับ ในชีวิตประจำวัน แต่ถามว่าลุยได้ไหมลุยได้นะครับ ลุยได้ในเส้นทางที่ไม่ชันมาก รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์เพียงแค่ 1.2 ลิตร ในตลาดยังมีรถเก๋งแบบ 1.5 ลิตรนะครับ 1.6 1.8 นะครับ แล้วก็ 2,000 นะครับ 2,000 ซีซี คราวนี้มันคงไม่ได้เกี่ยวอยู่กับ ตัว ซีซี มากเท่าไหร่นัก มันขึ้นอยู่กับความฉลาดของเกียร์ด้วย อัตราทดของเกียร์กับอัตราทดของเฟืองท้ายนะครับ จริงๆรถเก๋งเป็นรถที่ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ โดยส่วนใหญ่ขับเคลื่อนล้อหน้า เราก็จะเรียกเฟืองท้ายกันแหละติดปาก จะเรียกเฟืองหน้าก็โอเคกันแล้วแต่คนอยากจะเรียกนะครับ คราวนี้ก็มีคนมาถามว่าแล้วถ้าจะลุยล่ะ นะครับ ไปได้ไหม อย่างถ้าในภาคเหนือบอกสันปะเกียเนี่ยเขาปรับเส้นทางปรับเกณฑ์แล้วไปได้หรือเปล่า ผมก็ต้องตอบว่า ต้องดูหน้างานวันนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ รถเก๋งมีความสามารถไปได้ครับ ถ้าทางตรงนั้นปรับเกณฑ์แล้วแล้วก็เรียบพอนะครับ แต่มันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อเสียของรถเก๋งที่ไปลุยนะครับ 1ช่วงล่างไม่ได้สูงพอ เพราะฉะนั้น ท่านก็ต้องดูก่อนนะครับ หลุมร่องที่มีมันเกินความสูงของยางหรือเปล่า นะครับ เวลาขับขึ้น ทางดินประเภทพวกนี้นะครับ ยางก็จะมีผลนะครับ สภาพเป็นพื้นดินเหนียว ยางเป็นยาง highway terrain ดอกทางเรียบเลยนะครับ บางคนแทบจะล่องน้อยมากนะครับ ใช้รีดน้ำบนถนนลาดยางมะตอยกับเศษฝุ่นได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ถ้าไปเจอทางดินและลื่น ล้อข้างหน้าก็อาจจะมีการปั่นฟรีนะครับ เมื่อเกิดการปั่นฟรีถามว่าจะแก้ปัญหาได้ยังไงนะครับ เทคนิคของรถเก๋งก็คือมันขับเคลื่อน2ล้อหน้า คุณต้องส่ายพวงมาลัยไปมาครับ หาหน้าสัมผัส นะครับ รู้ว่าทางข้างหน้านั้นนะครับ มันจะต้องรู้สึกว่าทางตรงและลื่นนะครับ คุณก็ใช้วิธีการขับซิกแซกเหมือนงูนิดนึงนะครับ ส่ายพวงมาลัยไปซ้ายไปขวาซ้ายขวานะครับ พูดง่ายคุณพยายามอย่าตัดตรง นะครับ ถ้าล้อคุณฟรี คุณจะลองแบบเทคแรกก่อนก็ได้นะครับ เทคแรกในการไปก็คือขึ้นแบบตรงๆไปก่อน ถ้ามันไม่ได้ถอยครับ อย่าเดินหน้าต่อ พอเดินหน้าต่อแรงส่งมันหายแล้วนะครับ นี่พูดถึงกรณีขึ้นเขานะครับ กรณีขึ้นเขานี่ผมพูดว่าถือว่าง่ายนะครับ ง่ายตรงกู้ภัยขึ้นไม่ได้ถอยครับใช้แรงโน้มถ่วงถอยลงมานะครับใช้แรงโน้มถ่วงถอยลงมาถ้าพื้นราบๆติดอยู่นี่สิครับ นะครับพื้นราบๆคราวนี้จะเดินหน้าไม่ได้ถอยไม่ได้นี่จะยุ่งนะครับเดี๋ยวผมจะบอกกันอีกทีหนึ่งว่าถ้าติดแบบนั้นต้องทำยังไง นะครับ บอกเลยดีกว่าเดี๋ยวจะลืมนะครับถ้าติดแบบนั้นคุณก็ต้องพกครับอย่างน้อยคุณก็ต้องมีเสียมนะครับคุณต้องมีเสียม1อันเอาไว้แซะนะครับเอาไว้แซะนะครับแซะให้มันท้องมันโล่งมันติดตรงไหนคุณก็แซะตรงนั้นนะครับ ผมเคยมีคลิป เอาเชือกพันล้อหน้ารถยนต์แต่คุณต้องพันให้แน่นนะครับพันให้แน่นนะครับ พันให้แน่นเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะให้มันปั่นนะครับปั่นโคลนมาได้แต่คุณอย่าให้เชือกหลุดไปตีพวก ไอ้ คาลิปเปอร์เบรกนะครับสายเบรกข้างหน้านะครับเดี๋ยวจะยุ่งกันเข้าไปใหญ่นะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดพลาดขึ้นมาก็ได้ไม่คุ้มเสียอ่ะตรงนั้นก็เป็นวิธีการแก้หรือจะหากระดานซุกนะครับหรืออะไรต่างๆก็ได้นะครับแต่สิ่งที่ต้องมีคุณจะไปคุณอย่างน้อยคุณต้องเตรียมเสียม1อันนะครับเสียม1อันละ เทคนิคในการขึ้นดินถ้าเป็นดินลื่นๆนะคุณก็ซ้ายทีขวาทีสายเหมือนงูเลื้อยนะครับ ถ้าคุณปั่นอยู่กับที่แล้วไปไม่ได้คุณต้องโยกพวงมาลัยหนักๆสู้นะครับเพื่อจะหาหน้าสัมผัส นะครับคราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับชนิดยางนะครับถ้ายาง A ยาง HT เนี่ยบางยี่ห้อก็ดอกละเอียดแบบโอ้โหอย่างกับยางทางเรียบรถแข่งในสนามนะครับ ก็ต้อง ห่างนิดนึงมีดอกนิดนึงนะครับอะไรประเภทนี้นะครับแต่ก็ยังอยู่ในช่วงของประเภทยาง highway terrain แต่จริงๆแล้วนะครับยาง all-way terrain ในรถเก๋งก็มีนะครับนะส่วนใหญ่พวกรถเก๋งที่มันขับแบบพวกแรลลี่นะครับส่วนใหญ่พวกนั้นเขาจะเรียกยาง snow ผมก็เคยใช้นะครับ นะบก.เองก็เคยใช้ตอนนั้นขับ Honda Jazz ก็เอายาง snow มาใส่เหมือนกัน205นะครับตอนนั้นใส่205อยู่นะครับก็เป็นยางดอกที่มีบั้ง ก็เอา Honda Jazz ไปลุยมาหลายที่เหมือนกัน นะครับแต่คราวนี้พอลุยมาแล้วอะไรรู้ไหมครับที่มันทรมานเกียร์ครับ มันทรมานเกียร์เพราะมันขึ้นไม่ได้แล้วมันสุดกำลังแล้วนะครับ คือรถเก๋งเนี่ยถ้าขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเกียร์มี2อย่างเนาะเกียร์ธรรมดากับเกียร์อัตโนมัตินะครับเกียร์ธรรมดาส่วนใหญ่ก็ต้องขึ้นเกียร์1เกียร์2บางทีห่างนะครับห่างจากเกียร์1พอเข้า1เสร็จสับ2วูบเลย นะครับ คราวนี้เกียร์ออโต้ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเกียร์ CVT เกียร์ CVT นี้แรงดีนะครับแรงดี นะครับแรงดีสมัยก่อนนี่ผมขับ Honda Jazz นะครับ 1.5 iDSI แล้วออกไปลุยทางดินเนี่ยนะครับตอนนั้นใช้ยาง snow โอ้โหกระชากมา L นี่ นะครับแรงสู้อีกหลายคันเลยหลายคันนั่งกัน2คนนะครับไปคาเนินกันอยู่แถวแถวม่อนแจ่มนะครับ ทางม่อนแจ่มผมนั่งกัน4คนผมก็แชกมา L ในนิดนึงนะครับโอ้โหรถพุ่งเลย นะครับแต่ตอนนี้ขายไปแล้วนะคันนั้นนะครับ กับอีกอันนึงนะครับเส้นทางสภาพเป็นผิวเป็นลูกรังนะครับดินเป็นลูกรังดินเป็นลูกรังแบบนี้น่ากลัวนะครับน่ากลัวตรงที่ว่าหินมันจะบาดยางครับเพราะยางส่วนใหญ่ของทุกท่านคือยางทางเรียบนะครับยางทางเรียบแล้วคราวนี้พอมีการปั่นฟรีหินเนี่ยมันจะมีคมหินนะครับมันจะมีคมของมันถ้ามันเอาเหลี่ยมขึ้นมานะชนิดที่ว่าเหลี่ยมตรงนั้นนะครับมันแทงขึ้นมานะครับแล้วคุณปั่นล้อขึ้นไปแล้วมันอยู่กับที่นะหมายถึงว่าล้อฟรีแล้วมันไปมันไม่ไปอ่ะหินมันอาจจะบาดยางเป็นวงกลมเลยนะครับดีไม่ดีตำยางแตกอีก ตรงนั้นก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นอุปสรรคในเรื่องของยางนะครับ หินลอยลูกรังเวลาติดทำยังไงนะครับก็ถอยเหมือนกันครับ ถอยเสร็จแล้ว take ใหม่ take แรงกว่าเดิมนะครับส่วนใหญ่ก็ต้องขึ้นด้วยเกียร์ L อย่าง Mitsubishi Mirage นี่ครับในคลิปผมก็ขึ้นด้วยเกียร์ L ครับเลี้ยงรอบอยู่ประมาณสัก 2,000 รอบกว่า 2,000 รอบนะครับ ถ้าลองเลี้ยงประมาณ 3,000 รอบมันจะสูงเกินไปแล้วทรมานเครื่องยนต์ฟังเสียงแล้วสงสารเลยมันจะปื๊ดนั่นแสดงว่าถ้าถึง 3,000 รอบยาวๆนะครับผมว่าคุณกลับเถอะ นะครับนานๆไปรถมันจะพังแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะไปแล้วไหนๆก็มาแล้วนะครับจะไปให้ได้จะไปให้รอดนะครับ คุณก็ต้องมีการพักรถบ้าง เกียร์ธรรมดาเรื่องความร้อนของเกียร์ จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับมีเหมือนกันแต่ว่าจะไม่เหมือนเกียร์ออโต้จำไว้นะครับบุคลิกเกียร์ออโต้เนี่ยนะครับมันมีความร้อนสะสมของเกียร์ เมื่อเราใช้ความเร็วต่ำ รอบสูงนะครับ เกียร์จะร้อนสูงมากจริงอยู่ครับเรามี oil เกียร์ oil เกียร์ที่วนไปในหม้อน้ำรถเก๋งเนี่ยหรือจะรถกระบะเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะวนในหม้อน้ำนะครับเราจะเรียก oil warmer นะครับเช้าเช้ามาอากาศมันเย็น นะครับ ก็สตาร์ทรถเสร็จน้ำมันเกียร์มันก็จะไปวนในหม้อน้ำน้ำในหม้อน้ำมันจะค่อนข้างร้อนเร็วนะครับอุณหภูมิเกียร์มันก็จะร้อนเร็วขึ้นนะครับ แต่ในทางปฏิบัติเมืองไทยเป็นเมืองร้อนเมื่อเกียร์มันร้อนเร็วเสร็จพอขึ้นเขาปุ๊บเกียร์ก็ร้อนด้วย นะครับเวลาคุณขึ้นเขาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเกียร์มันร้อนคุณทำยังไงนะครับมันก็จะขึ้น AT temp ครับ ไฟมันจะโชว์ครับแสดงว่าคุณต้องจอดพักรถแล้วเอาความร้อนของเกียร์ลง วิธีการง่ายๆคุณต้องจอดพักรถ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันทรมานนะครับรถยนต์ของคุณมาหลายกิโลแล้วคุณก็จอดพักรถบ้างนะครับจอดพักรถบ้างก็ต้องค่อยๆไปนะ พอไฟเกียร์มันโชว์ขึ้นมาเมื่อไหร่นี้นะครับความร้อนอะไรก็ตามที่มันโชว์ขึ้นมาเมื่อไหร่คุณต้องหยุดรถทันทีนะครับไม่งั้นรถเดี๋ยวคุณอาจจะมีปัญหาได้ไม่คุ้มเสีย นะครับ จริงอยู่ครับ รถเก๋งไม่ได้สร้างมาเพื่อเอาไว้ลุยทางแบบนี้หรือจะเป็น SUV crossover ขับเคลื่อน2ล้อหน้าก็จริงนะครับก็ไม่ได้สร้างมาขนาดนี้ มันมีทาง ดินขึ้นเขากับทางดินในทางราบถ้าทางดินในทางราบอาทิเช่นนะครับ คุณจะไปทุ่งแสลงหลวงนะครับไปทุ่งนางพญาอย่างนั้นจะทางเรียบทางไม่ได้ขึ้นเขาชันอะไรมากมายอย่างนั้น ไม่มีปัญหานะครับไปได้นะครับไปได้ แต่เวลา ผมบอกคุณว่าไปได้แล้วถ้าเกิดวันไหนคุณไปติดคุณจะมาโทษบก.ไม่ได้นะครับเวลาบก.เองทำคลิปเนี่ยครับเวลาคนมาถามว่า 4x2 ไปได้ไหมรถเก๋งไปได้ผมไม่ค่อยอยากจะให้คำตอบเท่าไหร่ครับเพราะผมกลัวว่าไปแล้วคุณไปติดเนี่ยเดี๋ยวคุณจะมาโทษผมอีกนะครับมันต้องดูหน้างานไงครับ หน้างานว่าวันนั้นเนี่ยกับวันนี้เนี่ยมันต่างกันยังไงเส้นทางที่มันเป็นทางดินเนี่ยนะครับ ทุกเดือนไม่เหมือนกันเลยนะครับหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาวนะครับเช้ากลางวันเย็นบางทีก็จะไม่เหมือนกันแล้วมันขึ้นอยู่กับรถที่ไปก่อนนั้นไปปั่นไปขุดไว้ขนาดไหนและเป็นยางเบอร์อะไร ยกตัวอย่างนะครับห้วยคอกหมูจังหวัดราชบุรี ห้วยคอกหมูจังหวัดราชบุรีเนี่ยถ้าคุณไปแบบทางที่เขายังไม่ปรับเกรดนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นพอเขายังไม่ปรับเกรดปุ๊บโอ้โห คุณไปดูภาพตอนที่รถเก๋งมันขึ้นตอนที่เขาปรับเกรดแล้วคุณไปผิดเวลาในช่วงที่เขายังไม่ปรับเกรด คุณไปเจอเนินหินหรือว่าไปเจอหลุมเจอร่องนะครับ แค่นี้มันก็ สะบัดสะบอมอยู่แล้วตอนนั้นนะครับผมเชื่อว่าคนที่อยู่ในรถนะทะเลาะกันเลยครับนะเป็นแฟนกันเป็นผัวเมียกันนี่มองหน้ากันเลิกลักเลิกลักเลิกลักนะสามีก็โวยเอาไหวไหวไปเว้ยนะครับอยากจะไปเมียก็นั่งหน้าซีดอยู่ด้านซ้ายแล้วนะครับไหนไหนไปมาแล้วก็ไหนไหนไงฮะไหนไหนก็ไหนไหนแล้วไอ้คำนี้อะไรครับก็ลุยกันไปถึงที่สุดนะครับแต่ช่วงล่างมันต้องโขกแน่นอนปุกปักปุกปักปุกเบรกปุ๊กปุ๊กตอนนั้นไม่ต้องพูดว่าหน้าเบี้ยวหน้าบูดหน้าซีดเหงื่อตกยังไงนะครับมันมีอยู่ในรถหมดอ่ะเผลอทะเลาะกันด้วยนะครับคนนึงอยากไปคนนึงอยากกลับพ่อรถพังหมดแล้วอะไรประเภทนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับหน้างานอีกทีหนึ่งอย่างบางช่วงอย่างเงี้ยนะครับห้วยคอกหมูโอ้โหเขาเรียบปาดซะเรียบเลยนะครับปาดซะเรียบเลยคราวนี้รถเก๋งก็ คนไปมาแล้วก็โพสต์เลยนะครับว่าไปมาแล้วก็แห่กันไปอีกคราวนี้รถบางคัน แต่ละคัน คนขับก็ไม่เหมือนกันสภาพรถต่อให้เป็นรถเก๋งก็ไม่เหมือนกันมันก็จะมีเวลาติดเนี่ยหลุมแรกที่ติดมันจะลึกนิดนึงคันที่2ติดก็จะลึกอีกนิดนึงคันที่3ติดตรงตำแหน่งเดิมก็จะลึกอีกนิดนึงคราวนี้อีก20คันมันก็จะเริ่มลึกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกลายเป็นหลุมสลับ นะครับซ้ายขวาก็เป็นอุปสรรคไอคนที่ไปวันแรกก็ไม่เป็นไรนะโอ้โหถ่ายรูปมาโชว์กันเพียบเลยนะครับว่าไปมาแล้วสบายนะครับไอคนที่ไปตอนที่เขายังไม่ปรับเกรดอันนั้นก็หน้าซีดเลยนะครับแล้วก็ถอยแล้วก็หันหัวรถบางทีหันหัวรถกลับยังหันไม่ได้เลย นะครับไม่รู้จะถอยยังไงนะครับก็ต้องดูดีๆนะครับดูดีๆเพราะฉะนั้นผมว่าที่น่ากลัวนะครับก็คือพวกหินลอยคมๆสำหรับรถเก๋ง นะเทคนิคมันก็มีอยู่ประมาณนี้ครับรถเก๋งนี่ยังดีกว่านะครับดีกว่าไอ้พวกรถเก๋งขับเคลื่อนล้อหลังนะครับรถเก๋งขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยมันส่ายพวงมาลัยไม่ได้นะครับแต่รถเก๋งขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยมันสามารถที่จะส่ายพวงมาลัยเป็นงูได้เนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวานะครับแล้วก็เหยียบคันเร่งนะครับขยี้นิดนึง อัตราเร่งก็มีผลนะครับเกี่ยวกับความหนืดของพวงมาลัยก็มีผลนะครับอย่างเช่นความหนืดของคันเร่งไฟฟ้านะครับความหน่วงถ้าใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้ามันก็รอบมันก็จะไวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเล่นกรองอากาศให้แรงบิดเพิ่มอีกนิดนึงถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับทำได้ บางคนพูดตรงๆรถแข่งบางคนนี่ถอดกรองออกเลยนะดูดสดในรถแข่งนะครับเพื่อให้มันดูดได้เต็มที่ นะครับดูดได้เต็มที่แต่ถ้าคุณขับตามกันหลายๆคันอย่าทำนะครับฝุ่นเข้ากรองนะครับแต่ถ้าข้างหน้ามันคุณมีคุณอยู่คนเดียว โอเคคุณอยากจะลองถอดกรองก็ได้แต่เทคนิคนี้ผมไม่แนะนำดีกว่านะครับไม่แนะนำดีกว่าเดี๋ยวงานจะเข้า <laughs> งานเข้าผมด้วยนะครับ อย่างทุ่งแสลงหลวงนะครับเพชรบูรณ์ไม่มีปัญหาครับห้วยคอกหมูผมก็ไปมาแล้วพอได้อยู่นะครับแต่เขากระโจม ไม่น่าได้นะครับไม่ใช่ไม่น่าได้ไม่ควรไปเลยละนะครับเพราะมันเกินความสูงของขอบยางยางก็มีผลอีกนะครับรถเก๋งบางคนเป็นแม็กพวก ยางบางๆนะครับแม็ก10จะแม็กเท่าไหร่ก็ได้แต่ยางแบนนะยางบางบางๆนะครับพวกนี้อย่าไปเลยครับมันระยะยืดหยุ่นมันไม่ค่อยมี รถเก๋งมันช่วงล่างไม่สูงมากนะครับบางคันก็อย่างคันนี้สูง150มิลลิเมตรหรือประมาณ15เซนนะครับเวลาติดหลุมแล้วจะถอยหลังแล้วกระแทกโอ้โหช่วงล่างมันก็โขกดังปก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 นะครับแล้วช่วงล่างไม่ได้แต่งมาไอ้รถเก๋งที่มันเป็นรถแรลลี่นะที่มันแข่งกันทั่วไปพวกนั้นเขาไปแต่งโช้คมาแล้วนะครับ แต่งสปริงมาแล้วแล้วยกช่วงล่างสูงเพราะฉะนั้นเวลามันกระแทกเข้าไปมันบั๊มลงมาเนี่ยนะครับมันไม่โขกถึงพื้นนะครับแต่รถเราท่านๆเนี่ยลองนะใส่เข้าไปหลุมนี้นะครับปกเนี่ยนะโอ้โหสุดโช้คเลยนะครับโช้คสปริงก็นิ่มโช้คก็นุ่มนะครับ ลองลงไปนี่โขกไปถึงตัวถังเลยดังปุกนะโอ้โหไม่ไหวนะครับทำไม่ดีนะครับเบ้าโช้คทะลุอีก จะไม่คุ้มเอา นะฮะ ว่าไปนะครับรถเก๋งในการเดินทางแบบนี้นะครับรถที่มันเป็น SUV crossover อย่างเช่นFord อะไร Eco Sport อย่างนี้โอเคนะครับHRV โอเคนะครับ CHR โอเคพวกนี้ช่วงล่างมันจะสูงหน่อยนะครับช่วงล่างมันจะสูงหน่อยมันจะทำให้ช่วงล่างสูงกว่ารถเก๋งทั่วๆไป ที่สำคัญยางมันก็จะหนาหน่อยถ้ายางบางๆแม็ก20แม็ก17ยาง อย่างเช่น215 45เนี่ยหรือ40 R17 โอ้โหอย่าไปเลยครับทรมานนะครับและยางมันจะไม่มีความยืดหยุ่นกดโดนหินปุ๊บมันจะ อาจจะแตกโป๊ะเลยก็ได้นะครับแต่ถ้ายางหนาหน่อยนะครับอย่างเช่น2 195 60ปกติ195ก็จะมีเท่าไหร่50นะครับ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหนาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มันก็สามารถที่จะลุยได้ แต่อย่างสันปักเกียะนี่ถามว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยอำเภอเชียงดาวเนี่ยไปได้ไหมก็ไปได้ครับในหน้าที่เขาปัดเกตทางหลักนะครับทางหลักนะก็อาจจะมีหลุมมีร่องด้วย อย่างที่ผมบอกไงครับว่า มันขึ้นอยู่กับหน้างานวันนั้น วันที่ข่าวเขาบอกปรับเกรดแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหคนก็แห่ขึ้นไปประมาณ แห่ไป5คันแรกก็ไม่เท่าไหร่เรียบกริบเลยนะครับแห่เข้าไป100คันหลุมเพียบเลยนะแห่ไป200คันคราวนี้โอ้โห นะครับรถกระบะโฟวินอย่างแย่เลยอะไรประเภทนี้นะครับส่วนรถ 4x2 กระบะก็ได้เปรียบกับรถเก๋งครับเพราะว่ามันมีแรงส่งนะครับมันมีแรงส่งและมีแรงที่สามารถที่จะถอยและเทคกระแทกได้ นะครับถอยเทคกระแทกได้แต่จำไว้นะครับรถเกียร์ออโต้เราเสียเปรียบนะครับรถเกียร์ธรรมดามันจะมีความร้อนเรื่องเกียร์เข้ามาคุณควรจะขับนะครับพักอาจจะขับประมาณกี่กิโลครับ5กิโลถ้าทางมันมีประมาณ10กิโล5กิโลคุณจะ save รถ5กิโลปุ๊บ3โลครึ่งพักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือ5กิโลพักทีนึง พัก15นาทีเอาความร้อนลงหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วอย่าลืมนะครับเตรียมยางอะไหล่ไปด้วยนะครับถ้าคุณเจอหินบาดคุณจะต้องทำยังไงครับ คุณต้องเปลี่ยนยางเนาะเปลี่ยนยางบนทางเทๆคุณจะเปลี่ยนยังไงนะครับแม่แรงที่ให้มาเอียงเอียงกระเท่เล่เนี่ยคุณจะเปลี่ยนได้ยังไงคุณจะต้องอาจจะต้องขับทั้งยางแตกๆบดมาหาที่ราบก่อนนะครับแล้วก็เอาแม่แรงขึ้นแม่แรงขึ้นก่อนจะถอดน็อตล้อคุณต้องฝึกนะครับคุณต้องฝึกนะว่าแม่แรงเนี่ยมันมั่นคงไหมไม่มั่นคงอยู่แล้วคุณต้องเอายางอะไหล่ยัดนะครับหรือคุณจะต้องเอาหินมาหนุน3ล้อที่เหลือก่อนไม่ให้มันเคลื่อนไหวได้นะครับ เราค่อยถอดเอาง่ายๆนะครับคุณถ้าคุณจะไปอย่างเงี้ย คุณต้องฝึกเปลี่ยนยางเองเป็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือทางที่ผมแนะนำนะครับ แล้วถ้าคุณไปถึงคุณก็ สรุปนะครับว่าคุณจะมาทางอย่างนี้อีกหรือเปล่านะครับแล้วเพราะว่าคุณจะรู้ดีนะครับว่าวันที่คุณเดินทางวันนั้นน่ะ คุณมีความรู้สึกยังไงนะครับแล้วคุณจะไปอีกหรือเปล่า นะครับกับเส้นทาง ทางดินแบบนี้นะนี่ผมก็บอกเป็นแนวทางให้นะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Mitsubishi Mirage รถซิตี้คาร์ที่ควรมีติดบ้านโดยมิตซูแสงชัยจังหวัดเชียงใหม่ 053 262 555